คลิปเนี่ยผมก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับไม้สักเก่าแล้วช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะบอกแหล่งซื้อไม้ก็จะรับไหมก็ไม่รับหรือรับลองดูแล้วกันว่ามันรับหรือเปล่าทำไมถึงชอบเลือกใช้ไม้สักเก่าเพราะว่าไม้สักเก่าคือเราไม่ต้องมาถามกันอีกแล้วว่าคุณภาพมันดีแค่ไหนเพราะทุกคนไว้วางใจรู้ดีว่าถ้าเป็นไม้สักเก่ายังไงก็คุณภาพเยี่ยมลวดลายของมันทุกอย่างง่ายหมดไม่ว่าจะเป็นการตัดการเลื่อยการซอยการใส่ด้วยกบด้วยมือหรือการทำงานไม้สักเก่าเนี่ยมันจะง่ายมากและงานที่ได้ออกมาก็จะคุณภาพดีที่ทำคลิปออกไปที่เป็นพวกตู้กับข้าวเก่าผลิตภัณฑ์ที่ผมทำทุกอย่างผมใช้ไม้สักเก่าทั้งหมดทีนี้มาพูดถึงแหล่งของไม้สักเก่าเนาะตอนนี้ผมอยู่จังหวัดสมุทรปราการอยู่เรียกว่าอำเภอเมืองแล้วกันส่วนใหญ่แล้วที่ผมจะไปซื้อผมจะไปซื้อที่ประเวศเขตสวนหลวงก็จะอยู่ฝั่งทางที่จะไปมหาวิทยาลัยเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ย่านนั้นอ่ะมันจะมีสองข้างทางอ่ะจะมีร้านไม้ขายไม้เก่าอยู่เราก็เข้าไปเลือกซื้อไม้สักเก่าโดยมากผมก็จะเลือกซื้อที่เป็นบานประตูไม้สักเก่าบานหน้าต่างไม้สักเก่า แล้วก็เอามาทำใหม่ในรูปแบบของเรา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ผมแชร์ความรู้เรื่องอะไรที่ผมพอมีความรู้จะแชร์ให้เพื่อนๆได้ก็ลองคอมเมนต์มาดู เดี๋ยวจะมาตอบให้ทีหลัง